รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
มอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีค่ะ เปิดฟรีชั่วคราวทุกสุดสัปดาห์ เฉพาะวันศุกร์ตั้งแต่ 15 นาฬิกาถึงวันอาทิตย์ 21 นาฬิกานะคะ โดยเริ่มตั้งแต่ 26 เมษายน 2567 ค่ะ รถสามารถเข้าออกได้ 2 ด่านค่ะ คือด่านนครปฐมตะวันตก และด่านกาญจนบุรี รวมระยะทาง 51 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกและลดระยะเวลาการเดินทางจาก 1 ชั่วโมงเหลือเพียง 30 นาทีเท่านั้นค่ะ ช่วงเปิดให้วิ่งฟรี เปิดให้เฉพาะรถยนต์ส่วนบุคคล 4 ล้อเท่านั้นนะคะ ผู้ใช้ทางก็ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังค่ะ เนื่องจากว่าบางช่วงบางตอนอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง และห้ามจอดรถหยุดถ่ายรูประหว่างทาง เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ